สวัสดีครับวันนี้พบกับรู้กันทันข่าวกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นั่นเองครับว่าพี่น้องจะได้ใช้และมีสิทธิ์อะไรเพิ่มเติมอะไรมาบ้างนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนั่นเองครับเราก็มาเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดกันเลยนะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้จะไม่ได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่เราจะเปลี่ยนไปใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนและกรมบัญชีกลางก็อัปเดตเงินใช้จ่ายล่าสุดแล้วนั่นเองครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นกระทรวงการคลังก็ระบุผู้มีสิทธิ์ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นหรือบัตรคนจนรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองในวันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นมาแล้วโดยผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาจะสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการได้เลยนั่นเองครับมาดูว่ากรมบัญชีกลางอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้จ่าย อะไรกันได้บ้างนั่นเองครับเราก็มาดูว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะได้รับวงเงินดังต่อไปนี้เลยนะครับ เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับเป็นวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผู้มีสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับและไม่สามารถสะสมเป็นเงินในเดือนถัดไปได้ด้วยนั่นเองก็คือไม่สามารถสะสมเป็นเงินเอาไปใช้ในเดือนถัดไปและเงินสดก็จะถอนไม่ได้ก็ยังซื้อของได้เหมือนเดิมนั่นเองครับสำหรับวงเงินซื้อสินค้าก็สามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนประกอบด้วยรถบขสรถไฟขสมกรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส Air และก็ เอ อาร์ แอล นั่นเองครับมาดูของวันที่ สิบแปด กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคนพิการก็จะโอนเข้าส่วนนี้จะมีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการก็คือสองร้อยบาทต่อเดือนจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักของผู้มีสิทธิ์หรือผู้ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการอีกแปดร้อยบาทสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ เป็นผู้พิการซึ่งก็มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการก็คือแปดร้อยบาทต่อเดือนโดยจะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั่นเองครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมที่ได้รับสิทธิ์ในการชดเชยค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปากรมบัญชีกลางจะทำการโอน อีมันนี่ เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งสุดท้ายของวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับทั้งนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการนั่นเองครับกรมบัญชีกลางก็ได้กล่าวไว้เช่นนี้นะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามาอัปเดตให้กับพี่น้องในวันนี้นะครับผมมีความคืบหน้าเช่นไรผมก็จะติดตามเอามารายงานให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบกันต่อไปนะครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ